เฮ้ยเอ้ยไหนดีไหนดีไหนดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้ไหมโอ้ยเลือกได้หลายอย่างเหลือเกินของแถมร้านนี้เอาเงินดีไหมเอาเงินดีไหมโอ้ยเอาเงินก็ไม่เอาเงินหรือจะเอาหรือเอาท่อนสวมไปได้ดิเฮ้ยท่อนสวมหน้าเพลาดิเอาอะไรดีเฮ้ยเอ้ยอันไหนดีวะ อีกหนึ่งลำนะครับข้อท้ายปลายไดพักเล็กนะครับผมใน D-Max 2020 คันนี้นะครับผมสามารถเลือกได้นะครับตอนนี้มีโปรซ้อนโปรนะครับผมนี่ ดูท่อก่อนนะครับสามารถเลือกได้เลยว่าจะรับเงินค่าน้ำมันคืนหรือจะเลือกเป็นของแถมท่อนสวมหน้าเพลานะครับผมอยากได้ส่วนลดค่าน้ำมันช่วย500 บาทหรืออยากเอาท่อนสวมหน้าเพลาเลือกได้เลยตามใจลูกค้านะครับนี่เขาเรียกว่าโปรซ้อนโปรเลือกได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับผม ออกท้ายไปได้พักเล็กครับผมให้ฟังสักนิดนึงนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฝากกันด้วยนะครับสำหรับโปรดีๆนะครับเลือกได้ครับตามใจลูกค้าเลย T.O.D ตามใจลูกค้าแบบสุดๆไปเลยนะครับฝากกันด้วยครับโปรนี้นะครับผมสวัสดีครับ